สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่านี่ A B C D นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ทุกคนดูรูปภาพประกอบไปด้วยเลยนะคะ อ่ะเขาบอกว่าโดยที่นะคะ BC เนี่ยความยาวของ BC นะคะ ทุกคนอันนี้คือ BC นี่ ยาว 8 หน่วยครูขอเขียนเพิ่มแล้วกัน อันนี้คือ 8 หน่วย นะคะ นี่เนาะจากโจทย์นะคะถ้าจุด A มีพิกัด-4 0ใส่ไปให้แล้วนะคะ และก็จุด B นะคะ มีพิกัด-1กับ4ใส่ไปให้แล้วเหมือนกัน เขาบอกนะคะ และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย เท่ากับ 48 ตารางหน่วย ทีนี้เขาก็เลยถามนะคะ ทุกคน ถามคำถามทั้งหมด 3 คำถามตามนี้เลย หาพิกัด C นะคะ แล้วก็ ความยาวของ AB นะคะ ก็คือระหว่าง ระยะทางระหว่างจุดทั้งสองของ AB นี่แหละ แล้วก็พิกัดของ D นะคะ นี่อ่ะก่อนอื่นเราจะมาหาพิกัดของจุด C ก่อนอ่ะทุกคนลองวิเคราะห์ไปด้วยกัน นี่คือจุด C นะคะ นี่ ทีเนี้ยจุด C นะคะ จะเห็นว่าเดี๋ยวคุณครูให้ สังเกตก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าจุด C เนี่ย นี่ ความสูงเนี่ยมันจะคือสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะด้าน เนี่ยด้านตรงข้ามมันจะขนานกัน ดังนั้นระยะ นี่ ระยะทางระหว่างด้านหนึ่งไปด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเท่ากัน จากจุดนี้ไปจุดนี้มันคือความยาวของแกน y ถูกไหมจุดนี้ถึงจุดนี้คือความยาวของแกน y ดังนั้นจุด C เนี่ยมันจะมีความยาวเท่ากับจุด B เลยก็คือ 4 หน่วย ดังนั้นจุด C นะคะมันจะมีความยาวเท่ากับจุด B เลยก็คือ 4 หน่วย นะคะ ดังนั้นครูให้จุด C นี่มีพิกัดเป็น C เล็กกับ 4 แล้วกันนี่ เราต้องหาพิกัด C นี้นะคะ ดังนั้นเราก็ใส่เลยนะคะ ทุกคนก็กำหนดเลย ให้ก่อน ให้ C นะคะ มีพิกัดเป็น C แล้วก็ 4 ใช่ไหมทีนี้นะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราจะหา ระยะนะคะทุกคน ระยะจาก B กับ C เนาะเพื่อที่จะหาจุด C เล็กเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เราก็สามารถหาได้เพราะเรารู้แล้วว่าจากนี้ถึงเนี่ยคือยาว 8 นะคะ ดังนั้นเราสามารถใช้ได้เราก็จะได้เป็นBC เนาะเท่ากับเนาะเอาค่าที่มันต่างกันก็คือเอาพิกัด x มาลบกันเลยนะครูขอเอา c ตั้งก่อนเนาะลบด้วยลบ1ก็ได้นี่ c ลบด้วยลบ1เอาค่าที่มันต่างกันแล้วอย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นค่าสมมูลของ c บวก1นะคะ ทีนี้ BC ของเราคือความยาวจากที่โจทย์ให้มาคือ 8 ใช่ไหมก็จะได้ 8 เท่ากับ c บวก1 ทีนี้จะเห็นว่าค่า c ของเราเนี่ย เราก็มาวิเคราะห์กันก่อนว่าจริงมันเป็นค่าสมบูรณ์เนาะดังนั้นตัวที่อยู่ในค่าสมบูรณ์ในที่เนี้ยมันเป็นได้ทั้งบวกแล้วก็ลบ ถูกปะทุกคน เนี่ยก้อนเนี้ยเป็นได้ทั้งบวกแล้วก็ลบ เพราะว่าถอดออกมามันก็คือมันจะได้บวกเสมอ ดังนั้นเราก็จะพิจารณา2กรณี ก็คือ c ที่เป็นบวกก่อนซึ่งเท่ากับ8หรือ c ก้อนสีชมพูเนี่ยที่มันเป็นลบก็คือ c บวก1เนี่ย เท่ากับ8แล้วเราก็แก้สมการดูแรกก่อน c ตัวนี้ย้าย1ไปเลยก็คือ7หรือฝั่งนี้ แก้สมการเลยทุกคน ย้ายลบไปก่อนเลยนะคะก็จะได้เป็น c บวก1นะคะเท่ากับลบ8ก็ย้ายไปก็จะได้เป็น c เท่ากับลบ9นี่ตรงนี้แปลว่าค่า c ของเราเนี่ยได้2ค่านะคะแต่ว่าเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า เราใช้ c ไหนได้จะเห็นว่า c เนี่ยมันตกอยู่ใน จตุภาคที่1นะคะเขาเรียกเป็นจตุภาคเนาะบนระนาบเนาะ1 2 3 4แบบนี้ค่ะทีนี้จตุภาคที่1ค่าตรงนี้ค่า x กับค่า y อะค่ะค่า x กับค่า y มันจะเป็นบวกกับบวก ค่า x กับค่า y มันจะเป็นบวกกับบวกดังนั้นค่า c ที่เราใช้ได้นะคะก็คือ7เนี่ย9เราใช้ไม่ได้เราก็อาจจะบอกไว้ว่า เนื่องจากจุด c อยู่ในจตุภาคที่1นะคะ ดังนั้น c จึงมีพิกัดเราก็เขียนเลยนะคะ โอเคเนาะเนื่องจากจุด C นะคะอยู่จตุภาคที่1นะคะเมื่อกี้เราวิเคราะห์ได้ c ของเราก็คือ7เนาะ ตรงนี้ก็คือ4ดังนั้นก็จะมีพิกัด c ใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีพิกัด7 4นั่นเองนะคะนี่เรียบร้อยสำหรับข้อที่1นะคะผ่านไปนะคะประมาณนี้นะคะเราสามารถใช้ทริคเรื่องที่คุณครู บอกได้นะถ้ามันแบบ ระยะทางขนานแกน x ขนานแกน y ยังไงหรือว่าสังเกตก็ได้ถ้าแบบเนี่ยจุด y มันเท่ากันนะคะระยะทางก็คือเอาจุดที่มันต่างกันลบกันแล้วหาค่าสมบูรณ์เลยง่ายดีนะคะทุกคน ต่อไปข้อที่2ก็คือ อันนี้ถ้าเขาเขียนติดกันแบบนี้ก็คือเขาให้หาระยะ ห่างระหว่างจุด A กับ B นะคะแล้วก็ไปดู A กับ B นี่ สมมติ คุณครูเอาใหม่นะ อันนี้ครูขอลบนะคะนี่ครูขอลบ เขาสนใจ ระยะห่างทั้ง2จุดนี้ก็คือเส้นนี้เส้นนี้เดี๋ยวคุณครูขอไฮไลท์ให้เห็นชัดเจน เนี่ยว่ามันยาวเท่าไหร่นะคะ มันยาว <laughs> เท่าไหร่แบบหนาๆฉ่ำๆเลยนะคะ ครูก็ทำหนาไปอันนี้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้วิธีสังเกตเหมือนเดิมสมมุติคุณครูให้อันนี้เป็น x 1 y 1อ่ะคุณครูใส่อันนี้เป็น x 2 y 2นี่ เราอะไรขึ้นก่อนนี่ก็ได้นะคะ ทีนี้สังเกตก่อนว่ามันมีจุดไหนที่มันเหมือนกันเท่ากันไหมลบ x ลบ1กับลบ4อ่ะไม่เหมือน y 4กับ0ไม่เหมือน แปลว่าดังนั้นเราต้องใช้ทฤษฎีแบบตรงๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็หาเลยนะคะ ก็คือจากพิกัดจุด A และ B นะคะ นี่ ครั้งที่แล้วข้อที่1เราใช้เป็น D เนาะ เป็นระยะทาง แต่อันนี้เราสามารถระบุจุดได้เลย เพราะว่าเขามีจุดมาให้นะคะ อ่ะ ไม่ขอเขียนสูตรแล้วนะ <laughs> ครั้งที่แล้วเราเขียนสูตรไปเยอะนะคะ จำได้ไหมอ่ะ ครูเขียนให้หน่อย หนูลืม อ่ะ เขียนให้เพิ่มนะคะ จำได้ไหม x 1ลบ x 2นี่ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะคะ แล้วเราก็แทนค่าลงไป แต่ก่อนที่จะเขียนแบบนี้เราต้องกำหนดก่อนนะว่า x 1 y 1คืออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขางง อ่ะนี่ เราก็ลบเลย x 1ลบ x 2ก็คือลบ1ลบด้วยลบ4อ่ะก็เขียนลบ1ลบด้วยลบ4แบบนี้ ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2 y 1ก็คือ4 y 2ก็คือ0ก็คือ4ลบ0ทั้งหมดกำลัง2อ่ะก็เขียนต้องลากเพิ่มและนี่แบบนี้ทีนี้ทำต่อค่ะ ก็หาค่าออกมานะคะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยลบ1ลบ4ลบชนลบเป็นบวกนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ1บวก4ซึ่งเท่ากับ3ก็จะได้เป็น3กำลัง2บวก4ลบ0ก็เป็น4ก็เป็น4กำลัง2นะคะ อันนี้ก็ยาวไป ตัดออก <laughs> นะคะ ทีนี้เราก็หาต่อว่าเฮ้ย AB มันเท่ากับอะไรนะทีนี้เราก็หาต่อ อันนี้ก็เป็น9ใช่ไหม3กำลัง2เป็น9ส่วน4กำลัง2ก็คือ16นะคะ รวมกันก็เป็น25ทีนี้ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยระยะทางระหว่างจุดทั้ง2จุดนี้นะคะ รากที่2ของ25ก็คือ5นั่นเองนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วทุกคน <laughs> สำหรับข้อที่2นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่3กันค่ะ มี3ข้อเนาะข้อนี้เขาให้หาพิกัดของจุด D นะคะ ข้อนี้อาจจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพิกัดของจุด D นี่ก็คือจุดนี้ คือเรารู้แล้วว่ามันอยู่แกน x เลยเนาะ แปลว่าตัวนี้ไม่มีความสูง ตรงนี้ไม่มีความสูงดังนั้นคุณครูขอกำหนดให้สิ่งที่เราต้องหาครูกำหนดให้ พิกัดจุด D ก็คือ D เล็กกับไม่มีความสูงก็คือ0นะคะทีนี้แต่ว่าข้อนี้เราไม่รู้ระยะทางระหว่าง AD เลย นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ระยะทางระหว่างนี้ด้วย CD ด้วยดังนั้นเราไม่สามารถใช้ระยะทางได้แต่ว่า เราสามารถเอาความสูงมาใช้ได้ ทีนี้ ความสูงแล้วก็เอาเรื่องของพื้นที่เพราะว่าเขาให้พื้นที่มาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยคือ48นะคะดังนั้นเรามาหาความสูงก่อนถ้าเราจะใช้ในเรื่องของพื้นที่เพราะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมันใช้ความรู้ของความสูงด้วยนะคะโอเคเนาะทีนี้ความสูงเนี่ยขอลบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไม่ลบก็ได้ <laughs> ทุกคนไม่ลบน้องก็ได้นะคะ ความสูงเนี่ยหายังไงนะคะก็คือหาจากจุด B มาตั้งฉากกับตรงนี้เนี่ยคือความสูง นะคะนี่ความสูง จากอะไรเอ่ยคือเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยถ้าเรามาตั้งฉากตรงนี้นะคะคือสี่เหลี่ยมคางหมูถ้าเราแบ่งแบบนี้เนาะ เส้นสีชมพูเนี้ยมันจะเท่ากันคือมันจะสูงเท่ากันนะคะทุกคน ทีเนี้ยตรงนี้ค่า x นะคะค่า x มันจะเท่ากันเห็นไหมค่า x มันจะเท่ากันตรงนี้มันคือ -1 นี่นะคะก็คือเป็น -1 ส่วนไม่มีความสูงตัวนี้ค่า y มันจะเป็น0ทันไหม ส่วนฝั่งนี้ค่า x เป็นเท่าไหร่เอ่ย นี่ x เราได้แล้ว c ก็คือ7นี่เราได้ละ7ส่วนความสูงก็คือ0แต่ถ้าคุณครูเลือกใช้ฝั่งนี้นะคะคุณครูเลือกใช้ฝั่งนี้เพื่อที่จะหาความสูงครูต้องการหาความสูงดังนั้นครูสามารถใช้ความรู้ ในเรื่องของระยะทางระหว่างจุดได้นะคะ นี่ เราก็หาความสูงเลย ขอเขียนเลย ความสูง ของ สี่เหลี่ยมคางหมู คือ มันก็คือระยะทางระหว่างจุด อะไรนะ จุด B กับจุดที่มาตั้งฉากอันนี้ซึ่งใช้ทริคเลยทุกคนก็คือพิกัดไหนที่มันเหมือนกันอันแรกก็คือ x เนาะอันที่2ก็คือ y จะเห็นว่า x มันเท่ากัน ดังนั้นเราสามารถเอาค่า y มาลบกันได้เลยแล้วก็หาค่าสมบูรณ์ เนาะมันก็จะได้นี่เห็นไหม x เท่ากันแล้วก็เอาค่า y มาลบกันเลย4ลบ0ก็เป็น4ค่าสมบูรณ์ของ4ก็คือ4ดังนั้นเนี่ยเราสามารถ ใช้ได้เลย ซึ่งเท่ากับ 4 จบ <laughs> ได้ความสูงแล้วทุกคนเนี่ยก็คือความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู ทีนี้อ่ะเรามาหาพิกัด AD เนาะจากพื้นที่นะคะอ่ะเราก็เขียนเลยเนื่องจากพื้นที่ นะคะสี่เหลี่ยมคางหมู เราต้องบอกก่อนว่าพื้นที่เนี้ยมันเท่ากับอะไรต้องบอกคุณครูเขาก่อนนะคะก็คือเศษ1/2คูณอะไรคะมีใครจำได้ไหมคูณผลบวกนะคะของความยาวด้านคู่ขนาน นี่ แล้วก็คูณกับความสูง ทีนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเรารู้แล้วโจทย์ให้มาก็คือเท่าไหร่คะก็คือ48หน่วยเราก็เอามาใช้เลยนะคะนี่ ก็จะได้เป็น48เท่ากับ เศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน กลับไปดูด้านคู่ขนานฝั่งนี้คือ8นะคะฝั่งนี้เราต้องหาเองนะคะหาเองนะคะ ฝั่งนี้คือ8แล้วฝั่งนี้เรายังไม่รู้นะคะเราก็ติดไว้ก่อนนะคะ เราก็เขียนเลยแล้วก็8บวกกับความยาว AD เลยนะคะที่เรายังไม่รู้แล้วก็คูณกับความสูง สูงเมื่อกี้เราหาแล้วก็คือ4หน่วยนะคะเราก็เขียนเลย นี่พอเราย้ายข้างเราก็จะได้ความยาวของ AD ทุกคนเราก็ใช้สเต็ปเดิมเลยนะคะ ทีนี้เราก็คูณกันก่อนเนาะ หาฝั่งนี้ก่อน นี่มันเป็นก้อน3ก้อนที่คูณกันอยู่ จะเห็นว่าตัวนี้สามารถตัดทอนได้เลย2 1เป็น2 2 2 4นะคะก็จะได้เป็น2คูณกับเท่าไหร่คะ2คูณกับ8บวกกับ AD แก้สมการเลยทุกคนทีนี้ก็ย้าย2ไปเลยจากคูณอยู่ก็ย้ายไปหารเลย48หาร2ก็เป็น24เนาะเท่ากับ8บวก AD ครูต้องการหา AD นะคะครูก็ย้าย8ไป ก็ได้เลย ก็จะได้ AD นะคะก็ย้ายเลยนี่ ย้าย8ไปบวกก็ย้ายไปลบเลย24ลบ8นะคะก็ได้เป็น16นี่ได้ AD แล้ว เนี่ยเราได้ความยาวของ AD แล้วทุกคนจากนี่ถึงนี่ นี่นะคะ ขอลบตรงนี้ เดี๋ยวนะ ขอลบตรงนี้ ขอลบตรงนี้ นี่ขอลบตรงนี้ <laughs> เราได้16แล้วนี่ ตรงนี้ คือ16ดังนั้นพอเราได้ระยะตรงนี้เราก็สามารถหาพิกัด D เหมือนกับข้อที่1เลยทุกคน เราก็เอามาทำต่อเลย ทีนี้คุณครูขอเขียนฝั่งนี้นี่ได้ไหม คือมันไม่มีพื้นที่แล้ว <laughs> มันไม่มีพื้นที่แล้วนะคะ นี่ก็บอกว่าจาก นี่ AD นะคะ นี่เราก็มาเช็คนะคะว่า AD ของเราดูจากรูปมันจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่า เห็นไหม จุดของ y เนี่ยมันเท่ากันนี่นะ เราสนใจนี่นะ y มันเท่ากัน ดังนั้นเราเอาพิกัด x นะคะ มาลบกันเลยก็คือเอา d ขึ้นก่อนก็ได้ d ลบด้วยลบ4ก็ได้นะคะ เราก็อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ นั่นคือความยาว AD นะคะ เราก็เขียนเลย นี่ ก็จะได้เป็น อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> d ลบด้วยลบ4d ลบด้วยลบ4 d ลบด้วยลบ4นี่อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ด้วย นะคะ เราส่วน AD ของเราเมื่อกี้เราหาได้แล้วคือเท่าไหร่คือ16เราก็เขียนเลย อันนี้นะทุกคนไปต่อตรงนี้นะ ก็จะได้เป็น d ลบชนลบเป็นบวกค่ะ ก็จะเป็นบวก4แบบนี้ แล้วเราก็ทำต่อเหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นก้อนก้อนนี้ทุกคน นี่ เนี่ยคือก้อนก้อนนี้ทุกคน นี่ ก้อนก้อนนี้เป็นได้ทั้งบวกและก็ลบเนาะ เพราะมันอยู่ในค่าสมบูรณ์ มันก็จะได้ นี่ จะได้ d บวก4เนี่ยถ้าเป็นบวกก็จะเป็น16 หรืออีกในกรณี ก้อนนี้มันเป็นลบ ก็จะเท่ากับ16แบบนี้ แล้วเราก็ย้ายข้างไปว่า d อันนี้เท่ากับ12 ส่วนอันนี้ย้ายไปนะคะ นี่ ย้ายลบไปก่อนก็จะได้เป็น d บวก4เท่ากับลบ16 แล้วก็ ย้ายนี่ไปอีก คุณครูขอเขียนต่อไปเลยนะ ย้าย d ย้ายบวก4นะคะ จากบวกนะคะ ก็ย้ายไปเป็นลบเลยนะคะ บวก4นะคะ ย้ายไปเป็นลบลบ16ลบ4ก็จะเป็นลบ20 แปลว่าเราได้ค่า d ทั้งสองค่า แต่เราต้องมาเช็คก่อนว่า เฮ้ย พิกัด d ของเราเนี่ย มันอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่นะคะดูจากรูป นี่ คือ d มันอยู่นี่เลย อยู่จตุภาคที่1 มันอยู่ตรงติดตรงแกน x เลย ตรงฝั่งนี้มันจะเป็นบวก ดังนั้นค่า d ที่เราได้ต้องเป็นบวกเสมอนะคะ นี่ต้องเป็นบวกเสมอ ค่าไหนที่เป็นลบเราก็ตัดทิ้ง แปลว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ <laughs> นะคะ ดังนั้นเราต้องตอบเป็น d เป็น12แล้วก็อาจจะบอกว่าเนื่องจาก พิกัด D นะคะอยู่ พิกัด D นะคะ พิกัด D อยู่ พิกัด D อยู่บนแกน x เนาะ ทางด้านบวกนี่ นะคะดังนั้นนะคะจุด D ของเราเนี่ยมีพิกัดเป็นเนี่ยแล้วก็ตอบเลย เราได้ D เล็กเมื่อกี้เราก็คือ12ส่วนค่า y ของเรานะคะก็คือ0แล้วก็เรียบร้อย ก็ตอบได้เลยค่ะ ค่า y เป็น0นะที่เราวิเคราะห์แรกๆเลยค่ะทุกคน นี่ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ก็จะซับซ้อนนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวคุณครูซูมให้เห็น ข้อที่3โอเคเนาะถ้าใครไม่ทันยังไงก็พอดไว้แล้วก็ย้อนกลับมาดูอีกรอบนึงก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ถามครูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะโอเคเนาะสำหรับข้อที่2นะคะก็มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวต่อไปเราไปทำข้อที่3ได้เลยค่ะ